สวัสดีทุกคนมาดามรัญจวนกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้มีกองหินมาให้เลือกไม่ได้มีกองไพ่นะคะ เพราะว่าวันนี้จะใช้ไพ่นี้สำรับเดียวคือกำลังเห่อของใหม่ เป็นไพ่เพิ่งได้มานะคะสวยไหมทุกคน อ่ามาถึงหัวข้อในวันนี้ฟังเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะ หัวข้อในวันนี้ก็คือพรหมลิขิตแห่งรักอยากจะบอกอะไรกับคุณในช่วงนี้เนาะเออ ค่อยๆตั้งสมาธิก็ได้เพราะว่ามันอาจจะตรงหรือมันอาจจะไม่ได้ตรงเลยก็ได้คำทำนายนี้นะคะ อันนี้เป็นกองที่หนึ่งนะกองที่สองกองที่สามคุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูด คุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยหนึ่งสองสามฟังเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะแล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยค่ะเอาละค่ะมาถึงคนที่เลือกกองแรกนะคะ หินใสนี้นะจ๊ะ เอามาตั้งสมาธิดีกว่า มาดูสถานการณ์ความรักหรือสถานการณ์ชีวิตที่คนกองนี้กำลังพบกำลังเจอกำลังประสบอยู่ ว่าคนกองที่หนึ่งเนี่ยเป็นยังไงบ้างเออ ขอห้าใบค่ะขอให้คำทำนายนี้ออกมาตรงนะจ๊ะดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะจ๊ะอืม มาดูที่สถานการณ์โดยทั่วไปเกี่ยวกับความรักหรือสิ่งที่คุณกำลังเจอในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร อืม เหมือนบางคนกำลัง อยู่ๆออกนอกกล้องมีการแบบว่าคิดเยอะคิดมากเนาะมีความกังวลใจ เหมือนจะ happy แต่ก็ไม่ happy มีความหวั่นไหวบางอย่างอยู่ในใจอ่ะอืมแล้วก็กำลังคิดบางคนอาจจะกำลังคิดถึงใครบางคนหรือกำลังตัดสินใจเรื่องอะไรบางอย่างอยู่ด้วยก็ได้นะ จริงๆคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเจ้าแม่กลยุทธ์นะเป็นคนวางแผนมีขั้นมีตอนในการที่จะทำอะไร ดูเจ้าเล่ห์ในสายตาคนอื่นก็ได้เช่นกันนะจ๊ะอืมเนี่ยทุกสิ่งที่คุณทำเรารู้สึกว่าคุณมีการวางแผนมีที่มาแล้วก็มีที่ไปแล้วก็มีผลลัพธ์บางอย่างที่คุณอยากจะได้ในช่วงนี้อาจจะคิดเยอะคิดมากจอมวางแผนสักเล็กน้อยเรารู้สึกว่าอาจจะรวมถึงเรื่องของความรักเรื่องของการงานเรื่องของการดำเนินชีวิตต่างๆด้วยนะคะอืม แต่คุณรู้สึกว่ามันเหมือนแม้ว่าจะวางแผนดีแล้วแม้ว่าจะหว่านล้อมบางอย่างดีแล้วแต่ผลมันเหมือนแบบถ้าเกิดเหมือนเปรียบเทียบกับการปลูกไร่ไถนาเรารู้สึกว่า มันไม่ผลิดอกออกผลน่ะเออมันเหมือนแบบเอ๊ะทำไมต้นไม้ที่ฉันปลูกมีแต่ใบไม่มีผลเลยอะไรอย่างเงี้ยเออมันดูขัดสนน่ะ การเกษตรในช่วงนี้คือผลอาจจะไม่ได้ออกตามที่ใจคิดสักเท่าไหร่ แต่ ในอนาคตมันจะเป็นไปได้ด้วยดีนะจ๊ะเออ เหมือนไพ่บอกว่าช่วงนี้มันอาจจะยังไม่ถึงหน้าของมันก็ได้เนาะเออผลผลิตนี้ที่เราทำที่เราคิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องของความรักเรื่องของการรอคอยอะไรบางอย่างช่วงนี้มันอาจจะยังไม่ได้แต่ในอนาคต มันมีสิทธิ์ที่จะได้ มันมีสิทธิ์ที่จะเป็นไป ไพ่บอกว่าให้ก้าวเดินต่อไป อย่าเพิ่งหยุดอ่าอย่าเพิ่งหยุดวางแผน อย่าเพิ่งหยุดการคิด ให้ก้าวเดินต่อไปนะจ๊ะทุกคน อืม มีความใฝ่ฝันเอาไว้พุ่งชนนะคะ เอ่อ เราเหมือนแบบ เหมือนกำลังเพิ่งเริ่มต้นอะ ดังนั้นอย่าเพิ่งรีบร้อน ที่จะเห็นผลลัพธ์ของบางสิ่งบางอย่างนะจ๊ะ ก็ออกมาดีนะเธอ แค่ช่วงนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นไปในแบบที่เธอคิด ในแบบที่เธอนึก หรือตามแผนที่เธอวางแผนไว้แค่นั้นแหละ แล้วพรหมลิขิตแห่งรัก มีอะไรจะบอกกับคนกองนี้ในช่วงนี้บ้างคะ ขอห้าใบ อืม ฝันกลางวัน เรารู้สึกว่าความฝันเนาะ ใครก็มีถูกปะ มันก็อยากจะมีความรู้สึก มีความสุข มีความเขาเรียกว่ามีความแฮปปี้บางอย่าง แล้วก็บางทีบางคนคนกองเนี้ย อาจจะมองว่าเรื่องของความรักเป็นเรื่องไกลตัวแล้วล่ะ เออ เป็นเรื่องของความฝันกลางวันหรือเปล่าที่ฉันจะได้สัมผัสนะ ลึกๆบางคนอาจจะคิดอย่างนั้นนะ อืม แล้วก็ในที่นี้เรารู้สึกว่าพลังงานบวก พลังงานของจิตใต้สำนึก ยังไงก็คิดให้มันมีความสุขไว้ก่อนนะจ๊ะ สบายสบาย เออ ช่วงนี้ดูชิลๆเนาะ บางคนถ้าเป็นโสด อะ ถ้าบอกเลยนะ ถ้าเป็นโสดนะ เรารู้สึกว่าก็แฮปปี้กับชีวิตโสดอยู่เหมือนกันนะ เออ ใส่ใจตัวเอง ดูแลตัวเอง มีกินมีใช้ อ่า อยู่คนเดียวก็แฮปปี้ แต่ก็ถามว่ามองหาความรักไหม เรารู้สึกว่าจริงๆแล้ว อาจจะมีการปลงๆอยู่ด้วยเหมือนกันนะจ๊ะ บางคนเนี่ยอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไร มีเกณฑ์ได้มรดก หรือว่ามีคนอุปถัมภ์ค้ำชูได้เหมือนกันนะ เออ เหมือนประมาณชีวิตกำลังแฮปปี้อยู่ มีหรือไม่มีความรักฉันก็แฮปปี้อะไรอย่างเงี้ย อืม อ่ะ ผจญภัย ถ้าพรหมลิขิตแห่งรักกำลังจะบอกว่า จุดที่คุณจะได้เจอความรัก หรือจะได้แบบว่าเจอความรักที่ดี เจอความรักที่อุดมสมบูรณ์นะ เรารู้สึกว่าเป็นช่วงที่คุณแฮปปี้กับชีวิตแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนลงล็อกแล้วอะ แต่ขาดอย่างเดียวอาจจะการผจญภัย การเข้าสังคม การก้าวที่จะออกจาก safe zone ของตัวเอง เออ บางคนชอบอยู่ติดที่ ไม่ทำกิจกรรมอย่างอื่น ก็อาจจะมีโอกาสที่จะเจอน้อยนะจ๊ะ อืม วันวาน บางคนติดอยู่เรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆ รักแรก รักในวัยเด็ก เออ รักในวัยสิบสี่ก็ได้นะสำหรับบางคนน่ะ อืม ยังมีวันๆบางอย่างที่ยังนึกถึงอยู่ แล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนยังติด แล้วก็เราก็มีความสุขในมุมของเราอ่ะ แล้วเราก็ยังไม่ได้อยากจะ move on ก็ได้นะสำหรับบางคนนะคะ แต่เธอไพ่ออกมาดีอ่ะ ดีเหมือนฝันไปเลยอ่ะ อ่ะฉันบอกเลย เนี่ย พรหมลิขิตแห่งรักกำลังจะบอกว่าอ่ะสรุปเลยนะกำลังจะบอกกับคุณว่า ให้คุณแฮปปี้กับชีวิตดูแลตัวเองให้สวยๆหล่อๆมีความสุขกับตัวเองไปก่อนบทที่มันจะมามันก็จะมาเนี่ยบางคนอาจจะเป็นเอ่อเอ่อรักในวัยเด็กๆเนาะรักแรกพบความทรงจำในวัยเด็กอะไรอย่างนี้ก็ได้คนเก่าๆในชีวิตก็ได้บางคนก็อาจจะหมายถึงเนื้อคู่ตุนางานจากชาติที่แล้วก็ได้ใครจะไปรู้เขากำลังจะเดินทางมานะคะความสัมพันธ์ในเมื่อมันถึงจุดหนึ่งที่มันจะเริ่มต้นเดี๋ยวมันก็มาไม่ต้องถามว่ามายังไง เพราะว่าบทเมื่อได้เจอกันนะมันจะมีแรงดึงดูดบางอย่างที่คุณรู้อะว่าเขามาเติมเต็มในสิ่งที่ขาด ทั้งเขาและคุณอะมันเหมือนแบบคู่เนี้ย มีปีกกันคนละข้างอะถ้าอยากจะบินก็คือก็ต้องจับมือกันไปนึกออกปะถ้าแยกกันก็อาจจะไม่ได้บินบินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็มันมีการเติมเต็มของบางอย่าง จนคุณรู้สึกว่าความรักเนี้ยมันเหมือนฝันกลางวันเลยอะมาดามมันจะใช่เหรอไพ่บอกว่ามันใช่นะคะเออมันใช่ ไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปซีเรียสหน้าไพ่บอกว่าดีก็คือดีพรหมลิขิตแห่งรักบอกว่าเมื่อถึงเวลาเขาก็มาเรารู้สึกว่าเอาจริงๆนะไม่น่าจะเกินปีนี้นะที่คุณจะได้เจอใครบางคนเป็นคู่ที่คุณรู้สึกว่ามีความผูกพันกันบางคนอาจจะเป็นคนที่คนเคยรู้จักด้วยซ้ำบางคนก็อาจจะเป็นคนใหม่ๆแต่มันมีความผูกพันบางอย่างแล้วก็มันมีแรงดึงดูดบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันแปลกผิดปกติเออมันดูพิเศษอ่ะอืมพรหมลิขิตแห่งรักบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่เคยเชื่อเรื่องความรักแต่คุณกำลังจะได้เจอความรักที่มันดูเหมือนความฝันขนาดนั้นน่ะเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะเออไพ่ดูดีนะเธอแฮปปี้จังเลยถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะจ๊ะอืมอะไรที่มันดีก็เป็นของพวกเราอะเนาะ มองว่าเป็นของฉันอะไรที่มันไม่ดีก็โยนไปให้คนอื่นแล้วก็มาดูซิว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนอยากจะบอกหรืออยากจะให้คุณปรับปรุงตัวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยมันคืออะไรแล้วกันนะอ่าขอสามใบแล้วกันนะคะหัวข้อนี้ มาดูซิสำหรับคนที่เลือกกองแรกใครเลือกกองนี้โคตรฟินเลยฉันบอก ฉันยังฟินแทนเลยเนี่ย หยุดพักผ่อนอืม อ่ะมาดูสามใบนี้ก่อน ซื่อตรง เต็มอิ่มแล้วก็ใจบุญ อ่ะเรารู้สึกว่าการที่เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใจบุญกับคนอื่นถ้าเกิดเป็นสิ่งที่มันดีไหมมันก็ดีแต่อย่า อย่าใจดีกับคนอื่นมากเกินไป บางครั้งเราควรซื่อตรงกับความรู้สึกเราบ้างไม่ใช่เป็นฝ่ายให้อยู่ฝ่ายเดียวเราก็ควรที่จะเป็นฝ่ายได้รับบ้างแต่บางคนน่ะด้วยความที่ไพ่ซื่อตรงออกมาด้านเสียมันมีไหมมันมีคือบางครั้งเถงตรงเกินไปพูดตรงเกินไปหรือเป๊ะในเรื่องของบางอย่างจนขาดความยืดหยุ่นจนเกินไปก็อาจจะไม่ดี เอ่อบางคนให้ระวังการใช้ปากนิดนึงนะคะใช้ในที่นี้หมายถึงการกินนะคะเอ่อมีเกณฑ์น้ำหนักขึ้นนะจ๊ะ <laughs> อันนี้คือสิ่งที่ไพ่เตือนนะจ๊ะเออหรือไม่ก็ให้ระวังเรื่องการกินคือกินอะไรไปมันก็จะส่งผลอย่างนั้นบางคนกินอาหารที่มีประโยชน์ก็ดีแต่บางคนกินมากไปก็ไม่ดีกินน้อยไปก็ไม่ดีนึกออกปะเออให้ระวังไว้หน่อย อ่าแต่จริงๆใจบุญมันก็ดีแหละแต่อย่าใจบุญมากเกินไปนะคะแล้วก็บางครั้งเราอาจจะต้องรักตัวเองหรืออยู่ในช่วงที่ของการพักผ่อนบ้างใส่ใจตัวเองบ้างในที่นี้เข้าสังคมบ้างนะเธอ <laughs> ไพ่แห่งการเข้าสังคมเข้านะจ๊ะเข้าสังคมบ้างนะคะเออในช่วงนี้อย่าเขาเรียกว่าอะไรอย่าเป็น introvert มากนะจ๊ะแต่เรารู้สึกว่าใดๆก็คือจากหน้าไพ่อะตัวเราก็ happy อยู่อาจจะไม่ต้องปรับปรุงตัวอะไรมากมายแต่แค่ อย่าใจดีพร่ำเพรื่อใจดีมากเกินไปเราก็อาจจะแบบว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอะอารมณ์ประมาณนั้นได้เถงตรงมากเกินไปขาดความยืดหยุ่นก็ไม่มีความสุขกับชีวิตเหมือนกันกินมากเกินไปก็ไม่ดีกินน้อยเกินไปก็ไม่ดีใส่ใจตัวเองนิดนึงได้ก็ดีนะจ๊ะอืมยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมีความ happy เหมือนที่ไพ่บอกเนาะพรหมลิขิตแห่งรักกำลังจะเข้ามากับคนกองที่หนึ่งแล้วว่าฉันดีใจกับเธอจังเลยอะโอ้แปะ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 เลยนะจ๊ะไพ่ใบนี้ฉันอยากจะซื้อเก็บไว้อีกสำรับเลยนะคะมาดูดวงส่วนตัวกันเยอะๆนะคะจะได้มีเงินซื้อเก็บอีกสำรับนะจ๊ะยังไงก็ขอให้ทุกคน happy มีความสุขดูดวงส่วนตัวได้นะคะวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะเช้า ค่ะมาถึงกองที่สองนะคะใครที่เลือกหินก้อนนี้บ้าง อ่ะมาดูกันดีกว่า เป็นดวงโดยรวมนะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนนะคะหรือไม่ตรงเลยก็ได้ฟังเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสมาดูกันว่าตอนนี้คุณอยู่ในสถานการณ์ไหนอาจจะเป็นเรื่องของความรักอาจจะเป็นเรื่องของชีวิตก็ได้มาดูคร่าวๆเนาะ ขอห้าใบค่ะสำหรับคนกองที่สองว่าอยู่ในสถานการณ์ใดๆ อืมคนที่สองเป็นคนจิตใจดีนะคะเป็นคนใจบุญสุนทานนะคะเนี่ยเป็นผู้ให้เออบางคนอาจจะเป็นให้ในด้านทรัพย์สินให้ในการช่วยเหลือหรือว่าเป็นผู้รับฟังที่ดีก็ได้เช่นกันนะจ๊ะหรือไม่ตอนนี้ในใจลึกๆคือฉันอยากฉันอยากเป็นผู้ได้รับมากกว่าก็ได้นะคะมาดามค่ะโหยหาความรักความเมตตา เออบางคนอาจจะเป็นความรู้สึกความอบอุ่นหรือด้านของการเงินการทองการช่วยเหลือบางอย่างก็ได้ในใจลึกๆอยากได้รับการช่วยเหลือก็ได้นะในที่นี้เราอาจจะเป็นฝ่ายช่วยเหลือหรือเป็นฝ่ายอยากรับการช่วยเหลือก็ได้เยียวยาฉันทีอารมณ์ประมาณนี้ก็ได้เช่นกัน พิชิตจริงๆคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งค่อนข้างเข้มแข็งนะคะ มีความมุ่งมั่นมีความทะเยอทะยานแล้วก็ไปในถึงจุดหมายที่คุณต้องการได้ดีนะเนี่ยเออ อุดมสมบูรณ์ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นไหมคะ มีความอุดมสมบูรณ์มากหรือเปล่าการกินการอยู่ก็ค่อนข้างที่จะดีก็ได้นะเออไม่ได้ขาดเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ขาดขนาดนั้นแต่ก็ บางช่วงอาจจะมีเยอะเกินไปก็ให้ระวังไว้หน่อยนะคะ <laughs> อันนี้แซวกันขำๆอืมสันโดษอ่า เรามองว่าช่วงนี้อาจจะเบื่อการเข้าสังคม เบื่อการพูดการเจอการคุยกับใครบางคนก็ได้ อยากอยู่เงียบๆนิ่งๆคนเดียว หรือในอีกกรณีนึงก็คือกำลังเรียนรู้บางอย่าง หรือการเริ่มเริ่มต้นบางอย่างในเรื่องของการศึกษา ในเรื่องของการหาความรู้ในแขนงต่างๆก็ได้นะ อืม อ่ะมาดูซิปรับจูน อ่า แล้วก็การผจญภัย เรารู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้เหมือนคุณกำลังปรับสมดุลให้ตัวเองอยู่เหมือนกันนะ เหมือนมีเป้าหมายที่อยากจะให้ไปถึง แต่เป้าหมายนั้นมันอาจจะเหนื่อย มันอาจจะยาก แล้วก็ อาจจะรู้สึกเหมือนขาดกำลังใจ ขาดคนให้คำปรึกษาก็ได้ แล้วก็เหมือนต้องปรับบางสิ่งบางอย่างให้เข้ากับชีวิตอะ คือพยายามให้ตัวเองไม่ได้แบบ มุ่งโฟกัสหรือว่า เจาะจงไปที่เรื่องนั้นเรื่องเดียว พยายามที่จะให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างมันดู balance ในที่นี้ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็อยากจะค่อยๆคุย ค่อยๆปรับ ค่อยๆจูน บางทีเราก็ อยากจะปรับกับเขาหรืออยากให้เขาปรับกับเราเหมือนกันนะ เออ แต่ชีวิตใดๆก็คือ คือการผจญภัยอะค่ะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง อาจจะต้องค่อยๆคุย ค่อยๆเรียนรู้ไป อาจจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆก็ได้ เรื่องของความรักความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็ได้ บางทีไม่จำเป็นในรูปแบบของคนรักเสมอนะ อืม แล้วเรารู้สึกว่าเหมือนคนกองนี้อยากจะทำอะไร มันไม่ได้มาได้ได้อารมณ์ง่ายๆอ่ะ ต้องลงมือทำ ต้องลงมือ อ่า ผจญภัยบางอย่างเนาะ เหมือน เขาเรียกว่าอะไร ออกสงครามอ่ะ เพื่อให้ได้รับชัยชนะ อืม ถามว่ามันสบายไหม เรารู้สึกว่าช่วงนี้ก็มีความแฮปปี้อยู่นะ ไม่ได้เชิงสบาย แต่ก็ไม่ได้ดูลำบากขนาดนั้น อืม เอามาดูซิว่าพรหมลิขิตแห่งรัก อยากจะบอกอะไรกับคนกองนี้ในช่วงนี้บ้างคะ ขอห้าใบสำหรับคนกองที่สองนะจ๊ะไพ่ มารุ้น พร้อมๆกัน โอ้ย การเฉลิมฉลอง ไม่รู้ว่าคุณกำลังหวังเรื่องอะไร แต่เรารู้สึกว่ามันเหมือนจะมีข่าวดีเข้ามานะ บรรเจิดอะ อ่ะ ถ้าเป็นเรื่องงานเรารู้สึกว่าก็มีเกณฑ์ที่จะได้โปรเจกต์บางอย่างที่จะแฮปปี้ ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็อาจจะมีการ เอ่อ ได้เฉลิมฉลอง มีการคบหาจริงจัง คนโสดก็อาจจะมีใครเข้ามา คนไม่โสดก็อาจจะมีการพูดคุยเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้น เป็นไปในแบบที่คุณอยากให้เป็นมากขึ้นก็ได้นะจ๊ะ อืม เอามาดูขัดสน บางคนน่ะรู้สึกว่าตัวเองเหมือนแบบไม่ได้รับความรัก ไม่ได้รับความสนอกสนใจ มากพอ นึกออกปะ เหมือนโหยหาความรักความเมตตาหน่อยๆ อย่างที่บอกอ่ะ เออ ขอเปิดก่อนนะคะ กิ่งก้าน สดชื่น ก็ดูดีนะ แน่วแน่ แล้วก็พุ่งทะยาน บางทีเราคิดว่าเราขาด แต่จริงๆเราไม่ได้ขาดก็ได้ มันแค่กำลังเติบโต มันแค่กำลังไปในถึงจุดหมาย อ่า แต่ว่าไพ่บอกว่าเนี่ย ให้เรามองในแง่ดี มันเหมือนต้นไม้อะ บางทีอ่ะ มันอาจจะไม่ได้เติบโตพร้อมกันทุกต้นก็ได้ เออ มันค่อยๆเติบโต ค่อยๆผลิดอกออกผล จริงๆเราก็เหมือนจะเข้าใจเรื่องนี้นะ แต่บางครั้งก็อาจจะรู้สึกแบบเหนื่อย รู้สึกต้องการกำลังใจแค่แค่นั้นแหละ เออ แต่อย่ามองว่าตัวเองขาด อย่ามองว่าตัวเองไม่ได้มีดี จริงๆแล้ว คุณก็มีความร่าเริง มีความสดใส และสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาเนี่ย แค่ให้คุณมุ่งมั่น แค่ให้คุณพยายามมากขึ้น กับจุดหมายที่คุณอยากจะให้เป็น ถ้าเป็นเรื่องของความรัก เราไม่รู้ว่าคุณอะมีเป้าหมายอยู่แล้วหรือเปล่า แต่เหมือนไพ่กำลังจะบอกว่า อ่า จะได้มาก็ต้องเป็นฝ่ายลุกนะคะ เป็นฝ่ายเข้าหา เออ เป็นฝ่ายแบบพุ่งทะยานเข้าไป แล้วมันจะมีข่าวดีบางอย่าง กลับเข้ามาในชีวิตเรา แล้วก็เป็นพลังงานที่ให้เราคิดบวก แล้วก็ลงมือทำในด้านบวก ไม่ใช่ไปพร้อมบวกกับเขานะจ๊ะทุกคน อ่า ยังไงก็ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มันจะกำลังจะค่อยๆเติบโต แต่จะเติบโตได้ก็มาจากตัวเราเนี่ยแหละ เป็นฝ่ายลงมือ เป็นฝ่ายเข้าหานะคะ อืม แล้วก็ เนื่องด้วยเราเจาะจงในเรื่องของความรัก ถ้าเกิดคนมี เขาเรียกว่าอะไร คนมีคู่ มีรักอยู่แล้ว เรารู้สึกว่าความรักก็ค่อยๆพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น ไปในจุดหมายที่คุณอยากจะให้เป็นด้วยซ้ำเนี่ย อะไรก็ดูดี แต่บางครั้งมันอาจจะไม่ได้เป็นไปในแบบรวดเร็วในแบบที่เราอยากให้เป็นสักขนาดนั้นก็ได้ มันเหมือนกระถางบางกระถางก็ทำให้เราเติบโตได้ อ่า มากน้อยแตกต่างกันไป ยังไงก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ความรักจริงๆก็มีแนวโน้มที่จะสดชื่นขึ้นนะในช่วงนี้นะ อืม ไม่ต้องไปเครียด ไม่ต้องไปซีเรียส ไพ่ออกมาดีอยู่ แต่ว่ามันอาจจะเหนื่อยหน่อย อาจจะต้องแบบว่า take action มากหน่อยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะจ๊ะ แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปหน่อยแค่นั้นแหละ อืม แต่ข่าวดีกำลังจะรออยู่นะจ๊ะ อืม แล้วก็มีเรื่องอะไรที่เราควรปรับปรุง หรือไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนให้สำหรับคนกองนี้คะ อาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้ เรื่องของการใช้ชีวิตก็ได้ ขอสามใบแล้วกัน ยังไงถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ อืม เยือกเย็น แรงดึงดูด จริงๆก็มีเสน่ห์นะคนกองนี้มีแรงดึงดูดมี passion ฝันกลางวันกักตัว เรารู้สึกว่า อ่า ถ้าเป็นเรื่องของความรักควรจะใช้เสน่ห์ของตัวเองให้เป็นนะคะ เอ่อ อย่ากลัว อย่าเครียด แล้วก็ อย่ากลัวที่จะไม่กล้าลงมือทำอะไรตามความฝันของตัวเอง เรารู้สึกว่าถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องของความรักอย่างเดียวนะ เป็นเรื่องของการใช้ชีวิต ถ้าเกิดคุณมี passion อะไรบางอย่าง อย่ามัวแต่ฝัน อย่ามัวแต่คิด แล้วไม่กล้าลงมือทำ แล้วแบบว่า เฮ้ย ยังไม่ถึงเวลาน่ะ รออีกหน่อย รอไปก่อน อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ เหมือนไพ่กำลังจะบอกว่า ให้ใช้แรงดึงดูด ให้ใช้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความอยากบางอย่าง ความฝันบางอย่างผลักดันให้เราได้กล้าออกจากกรง กล้าออกจาก เอ่อ คอมฟอร์ตโซนของตัวเอง ลองออกไปทำตามความฝัน บางทีอาจคนอื่นอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นฝันกลางวันน่ะ แล้วทำไมอ่ะมันเป็นฝันของฉันน่ะ ดีกว่าคนไม่มีความฝันละกัน แล้วไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไรอ่ะ นึกออกปะ คนมีความฝันอาจจะกลัวในการเริ่มต้นที่จะกล้าทำอะไรบางอย่าง แต่ อย่ากลัวที่จะ เริ่มทำ กลัวที่จะไม่ได้ทำดีกว่า อย่างน้อยเราก็มีความฝันที่เราอยากจะทำมาถูกไหม ช่วงนี้บางทีมันอาจจะ เยือกเย็นเกินไปให้ลงมือทำอะไรบางอย่างมากขึ้นได้แล้วนะจ๊ะเธอ แล้วก็ให้ระวังหน่อยช่วงนี้ อ่า มิจฉาชีพกำลังระบาดเนาะ อาจจะมีเกณฑ์โดนโจรกรรมบางอย่างได้ ให้ระวังตัวไว้นิดนึงนะจ๊ะ อืม แล้วก็บางคนติดอยู่ในโลกของความฝัน ถ้าเกิดในกรณีกรณีหนึ่งนะ ติดอยู่ในโลกของความฝันมากเกินไปไม่มองความจริง อันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกัน เราควรมีสมดุลพร้อมกันทั้งสองฝั่งนะคะ ยังไงก็มองความจริงด้วย แล้วก็พยายามทำให้มันเป็นจริงได้ด้วยเหมือนกันนะ ยังไงก็ขอให้คนนี้แฮป คนกองนี้สิ ไม่ใช่คนนี้ คนกองนี้แฮปปี้ เจอแต่เรื่องราวดีๆ แล้วก็มุ่งไปในสิ่งที่คุณอยากจะให้เป็นนะคะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะ ดูดวงส่วนตัวได้ รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะ เชา ค่ะ มาถึงกองที่สามนะจ๊ะ ใครที่เลือกกองนี้บ้างคะ มาตั้งสมาธิดีกว่านะคะ การดูดวงเป็นการดูเพื่อความบันเทิง อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ ฉะนั้นขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ อืม เป็นดวงโดยรวมนะจ๊ะ มาดูกันว่าคนกองที่สามเนี่ยกำลังเจอกับสถานการณ์อะไรอยู่ เจอชีวิตเป็นยังไง อารมณ์ประมาณนี้นะ อืม ชิวๆขำๆไป ขอห้าใบค่ะ อยู่ในสถานการณ์ไหน ฝันกลางวัน อ่า เป็นคนชอบคิดชอบจินตนาการก็ได้ หรือมีความฝันบางอย่างที่อยากจะทำอยู่ก็ได้ เรามองว่าค่อนข้างที่จะมีความแฮปปี้ แล้วก็มองโลกในแง่ดีในระดับหนึ่งนะคะ อ่า มีสิ่งที่อยากคิด มีสิ่งที่อยากทำก็ได้ ล่อลวง <laughs> คนกองนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ แต่ว่าให้ระวังนิดนึง คำว่าล่อลวงขึ้นมาใน เอ่อ ตัวตนอ่ะ อาจจะ หมายถึงเราล่อลวงคนอื่น หรือเราโดนสิ่งต่างๆ กิเลสต่างๆ ล่อลวงได้ง่ายเหมือนกันนะในช่วงนี้ อยู่มีเมในเรื่องของความสัมพันธ์ได้เช่นกันนะจ๊ะ อืม แล้วก็งานฝีมือ หนึ่ง เป็นคนอาจจะเกี่ยวข้องกับอาชีพที่ต้องใช้ทักษะเฉพาะตัว มีความประณีต แล้วก็ในที่นี้ถ้าเป็นเรื่องของความรักเรารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เลือกเยอะ ช่างใส่ใจ ในที่นี้ถ้าเกิดเป็นฐานะที่เป็นคนรักก็อาจจะดูแลใส่ใจรายละเอียด คนรอบข้างหรือคนที่เรารักคนที่เราใส่ใจค่อนข้างเยอะนะจ๊ะ เออ สัมพันธ์จริงๆก็แฮปปี้นะชีวิตอะ แต่ให้ระวังหน่อย เรื่องเกี่ยวกับสิ่งล่อลวง อ่า ให้ระวังว่าจะไปเขาเรียกว่าอะไรสานสัมพันธ์กับคนที่เขามีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า ไอ้ตรงนี้ให้ระวังไว้นิดหนึ่งนะจ๊ะ หรือคนที่เข้ามาเราคิดว่าเราเขาเป็นคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้ว ให้ระวังการล่อลวงจากเขาเหมือนกันก็ได้นะ อืม อ่า เฉลิมฉลองก็ดีนะ เอาอยู่ เออ ก็ออกมาดีนะ แต่เนื่องด้วยแบบมีการล่อลวงเข้ามาใบแรก ดังนั้น พิจารณาให้ดีว่าเราอยู่ในสถานะไหนของความสัมพันธ์นะคะ แต่ใดๆก็คือความสัมพันธ์มันกำลังจะไปได้ด้วยดีนะ ไม่ว่าคุณกำลังจะทำอะไร หรือว่าเป็นเรื่องของการใช้ชีวิต ถ้าการงานก็ค่อนข้างที่จะดี ค่อนข้างที่จะโปร งานที่คุณทำมันเหมือนผ่านการใส่ใจอะ แล้วมันจะได้รับการตอบรับที่ดี เออ มีการเฉลิมฉลอง มีการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ อาจจะหมายถึงการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง มีคนเห็นคุณค่าของงานที่เราทำ เอ่อ ชอบเรา มีแฟนคลับในเรื่องของการงานก็ได้นะ สำหรับบางคนเนาะ ทำงานฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แล้วเรารู้สึกว่างานเนี้ยคุณเอาอยู่อะ คุณมีความสามารถอยู่ หรือว่าเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆ เรารู้สึกว่ากำลังจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ในทิศทางที่แฮปปี้มากขึ้นนะคะ รวมถึงความรักความสัมพันธ์ได้ด้วย แต่เนื่องด้วยมันมีไพ่ที่ไม่ดีออกมาโผล่หนึ่งใบ ดังนั้นให้ระวังไว้นิดหนึ่งนะจ๊ะ อืม แต่ส่วนใหญ่เป็นไพ่ดี อะไรก็ดีเนาะ อ่ะ มาดูว่าพรหมลิขิตแห่งรัก อยากจะบอกอะไรกับคนกองนี้คะในช่วงนี้ ขอห้าใบ ไพ่สวยเนาะ ดูสิ วิงวับวิงวับ เพิ่งจะมาเล่นกองที่สามนะจ๊ะ มาดูดวงส่วนตัวได้นะคะ จะได้มีไพ่ใหม่ๆซื้อไว้เยอะๆนะจ๊ะ <laughs> หรือฉันกำลังโดนล่อลวง <laughs> ล่อลวงพวกเธอหรือเปล่า อือเอามา ติดมาใบหนึ่ง มาดูซิพรหมลิขิตแห่งรักอยากจะบอกอะไรแข็งแกร่ง จริงๆคุณเป็นคนที่เข้มแข็งนะ สภาพจิตใจก็โอเคนะคะ เออมีความมั่นคงนะ รู้ว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไร ในที่นี้บางทีอาจจะมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงาน สถานะทางสังคมบางอย่าง หรือจิตใจก็ได้เนาะ อืม บางคนก็รูปร่างมีความถึกบึกบึนได้เช่นกันนะคะ อ่า แตกกิ่งก้าน ไพ่ใบนี้ออกบ่อยนะเนี่ย แต่กิ่งก้านชัยชนะ เธอกำลังได้เจอเรื่องราวดีๆนะคะเนี่ย เออ ชีวิตเหมือนกำลังเริ่มต้นน่ะ มันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย แต่เมื่อถึงเวลามา มันก็จะมานะจ๊ะ อ่า แต่ช่วงนี้อาจจะแบบว่าเรื่อยๆหมุนเวียน เหมือนทำกิจกรรมที่เคยทำไปเรื่อยๆ อาจจะดูไม่หวือหวาแต่จริงๆแล้ว มันกำลังจะหวือหวานะเธอ มันเป็นการเริ่มต้นนะจ๊ะ เออ กำลังเติบโต คนกองนี้เรารู้สึกว่าอาจจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากในปีนี้หรือในช่วงนี้นะ เพราะว่ามันอยู่ในเกณฑ์ของการเริ่มต้นอะในเรื่องของความรักในเรื่องของพรหมลิขิต บางทีโสดอยู่ก็อาจจะยังโสดไปก่อนนะอ่ะฉันบอกเลยอาจจะโสดไปก่อน อาจจะไม่ได้แบบว่ามีคอมมิตเมนต์อะไรแต่อาจจะมีการได้พูดคุยในลักษณะแบบไปเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่บางครั้งเราก็จะรู้สึกเหมือนแบบว่ามันดูน่าเบื่อมาดามอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ใดๆก็คือไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปเร่งไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องไปเร่งเวลา บทที่มันจะมาบทที่มันจะใช่มันก็ใช่เออฉันบอกอย่างนี้เลย คนกองนี้เรารู้สึกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เจอสิ่งดีๆ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับสิ่งที่ happy แต่อาจจะไม่ใช่ช่วงนี้ หรือบางคนอาจจะยังไม่ใช่ในปีนี้ ช่วงนี้อาจจะต้องไปโฟกัสเรื่องอื่นไปก่อนก็ได้ โดยเฉพาะเรื่องของการงาน เรื่องของความมั่นคงในชีวิตไปก่อนก็ได้ อืมเพราะว่าจบท้ายด้วยความสันโดษอ่ะ อาจจะยังไม่ได้มี commitment อะไรมาก ถ้าเกิดบางคน อ่ามีแฟนแล้วมีความรักที่ดีแล้ว เรารู้สึกว่าความรักบางทีอ่ะ มันก็เติบโตแหละ แต่มันดูเติบโตช้าเหลือเกิน แล้วก็มันดูน่าเบื่อเหลือเกิน แล้วก็บางคนอาจจะรู้สึกว่าแฟนไม่ใส่ใจอ่ะ เพราะว่าเขาอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการ เอ่อสร้างความมั่นคงในชีวิตคู่มากขึ้นก็ได้ เออ ยังไงก็จริงๆแล้วมันก็เติบโตอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่เติบโต แต่เราอาจจะรู้สึกเหมือนแบบว่าขาดความใส่ใจแค่นั้นแหละ อืม ก็ไม่รู้ว่าคุณอยู่ในสถานะไหนก็ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ อะไรที่มันดีก็คิดว่าเป็นของเรา อะไรที่มันไม่ดีก็คิดว่าเป็นของคนอื่น ยังไงคุณก็จะได้รับชัยชนะ คุณมีคนที่คุณรออยู่แล้วแหละไพ่บอกอ่ะมันมีอยู่แล้ว แต่ช่วงนี้มันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ได้เจอกันก็ได้ อืม เอามาดูว่าข้อเสียมีอะไรที่ไพ่อยากให้คุณปรับปรุงตัว หรืออยากจะเตือนอยากจะบอกบ้างนะ อืม ขอสามใบแล้วกัน ขอโทษค่ะ มือไปโดนกล้อง สำหรับคนกองที่สามนะจ๊ะ เฉิดฉาย อืม จริงๆ คุณเป็นคนที่เอาจริงๆนะ ไม่รู้ว่าคุณจะมั่นใจในตัวเองขนาดไหน หรือไม่มั่นใจขนาดไหน แต่คุณเป็นคนที่มีความสวย มีความโดดเด่น คุณมีความพร้อมที่จะได้รับสิ่งดีๆอยู่แล้ว เออ มองเห็นคุณค่าของตัวเองให้มากที่สุด ถ้าคนไหนมองเห็นอยู่แล้วก็มั่นหน้ามั่นโหนกไปได้เลยค่ะว่า คุณพร้อมที่จะเฉิดฉายได้แล้ว ณ วินาทีนี้ อย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคิดมาก อะไรที่มันไม่ใช่ก็ปล่อยมันไปนะคะ ปลายทาง ตื่นรู้ บางคนอาจจะมีการได้ตื่นรู้ ได้มีการเข้าใจในบางสิ่งบางอย่างนะ มีการเติบโตทางจิตวิญญาณได้ มีการเติบโตในด้านความคิด ด้านอารมณ์ได้นะคะ เออ มันเหมือนปลายทางบางอย่าง จะบอกให้คุณรู้แล้วอะว่าคุณควรทำอะไร รู้ว่าชีวิตควรโฟกัสไปในเรื่องไหน บางคนรู้ว่าเกิดมาเพราะอะไรด้วยซ้ำ เกิดมาเพื่อจะเป็นไปในจุดไหนด้วยซ้ำ แต่ว่าอาจจะยังไม่แน่ใจ อาจจะยังลังเลใจ แล้วก็คิดว่า เอ๊ะ ฉันคิดไปเองหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เหมือนยังเก็บงำความสงสัยบางอย่างไว้อยู่ แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับชีวิตค่ะ ในที่นี้ถ้าเป็นด้านความรัก ถ้ามันใช่คุณก็จะรู้ว่าใช่ แต่ถ้ามันไม่ใช่คุณก็จะรู้ว่ามันถึงปลายทางที่คุณต้องแบบยอมรับ แล้วก็ปล่อยมันไป แล้วก็เปิดรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิต บางคนก็อาจจะหมายถึงในเรื่องของการงาน เรื่องของการใช้ชีวิตบางอย่างก็ได้ อะไรที่มันไม่ใช่ อยากจะเปลี่ยนงงเปลี่ยนงาน แล้วรู้สึกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนนะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้มองหาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตัวเองนะคะ เออ ตัวคุณ พร้อมแล้วหรือยังที่จะได้รับสิ่งดีๆอ่ะ ควรที่จะเฉิดฉายได้แล้วนะจ๊ะ ยังไงก็ขอให้คนกองนี้แฮปปี้กับชีวิตนะคะ ได้รับการตื่นรู้บางสิ่งบางอย่าง ได้รับการชี้แนะบางสิ่งบางอย่างนะจ๊ะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะ อืม แต่ใดๆก็คือฉันรู้ว่าเธอกำลังจะเติบโตอ่ะ อืม ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะจ๊ะ เช้า